บทบาทท่าทีและการทำหน้าที่อย่างเด็ดขาดของแม่ทัพกุ้งหรือพลโทบุญสิน พาดกลางแม่ทัพภาคที่สองถือว่ามีความสำคัญอย่างยิ่งในการปกป้องอธิปไตยและผลประโยชน์คนไทยทั้งประเทศส่งผลให้ประชาชนเกิดความไว้วางใจแม่ทัพกุ้งและกองทัพโดยเฉพาะอย่างยิ่งกองทัพภาคที่สองมากกว่ารัฐบาลและกระทรวงกลาโหมเสียด้วยซ้ำแต่น่าเสียดายท่านจะเกษียณอายุราชการในวันที่สามสิบกันยายนเหลืออีกแค่สี่สิบหกวันเท่านั้นวันจันทร์ที่สิบเอ็ดสิงหาคมอาจารย์ปานเทพพัวพงษ์พันธ์ประธานมูลที่ยามฟ้าแผ่นดินได้โพสต์ข้อความระบุว่าไม่ควรเปลี่ยนม้ากลางศึกขอเรียกร้องให้ต่ออายุราชการท่านแม่ทัพภาคที่สองใครเห็นด้วยช่วยแสดงพลังกดไลค์กดแชร์ถึงความต้องการนี้ด่วนก็มีคนแชร์เข้ามากว่า หนึ่งหมื่นสี่พัน ครั้งคอมเมนต์อีก สองหมื่นหกพัน ความเห็นส่วนใหญ่ส่วนใหญ่อยากให้พลโทบุญสินอยู่ต่อเพราะอยากให้ทำภารกิจทวงคืนแผ่นดินไทยให้สำเร็จก็ปรากฏว่านายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีรักษาการแทนนายกรัฐมนตรีรีบออกมาบอกปัดข้อเสนอนี้ทันทีภูมิธรรมพูดอย่างนี้ครับที่ผ่านมาเราไม่เคยมีการต่ออายุราชการให้ดำรงตำแหน่งต่อแต่การต่อเวลาให้อยู่ขณะที่ยังรับราชการอยู่ก็เป็นไปได้เดี๋ยวให้กองทัพเขาดูถ้าเห็นความจำเป็นเสนอมาเรามีความเชื่อมั่นว่าแม่ทัพภาคสองมีความสามารถก็ต้องให้กองทัพเป็นผู้พิจารณานายภูมิธรรมยังกล่าวต่อด้วยว่าคิดว่าระบบมันดีอยู่แล้วต้องให้ระบบมันเดินไปส่วนถ้าแม่ทัพภาคสองเกษียณอายุราชการไปแล้วจะมีบทบาทด้านไหนก็พิจารณาได้ย้ายระบบผิดเพี้ยนไปเลยมันจะทำให้การบริหารระบบราชการต่างๆเป็นปัญหาสรุปคำพูดคุณภูมิธรรมเป็นสามนุษย์ง่ายๆสั้นๆก็คือไม่ต่ออายุแม่ทัพภาคสองนั่นเองพอนายภูมิธรรมปัดข้อเสนอดังกล่าวมาอาจารย์ปานเทพก็เลยกล่าวต่อว่าถ้ารัฐบาลอ้างว่าต่ออายุราชการแม่ทัพภาคสองไม่ได้เมื่อรัฐบาลเห็นว่าไม่ควรต่ออายุราชการแม่ทัพภาคสองเพราะกลัวเสียระบบแต่ยอมรับว่าแม่ทัพภาคสองมีผลงานเป็นที่ประจักษ์อย่างนั้นอาจารย์ปานเทพเลยเสนอสามข้อที่สามารถทำได้ไม่ขัดระเบียบอะไรทั้งสิ้นคือหนึ่งอย่าเปลี่ยนตัวว่าที่แม่ทัพภาคสองคนใหม่ขอให้เป็นคนที่พลโทบุญสิน พาดกลางเสนอเท่านั้นเพราะว่าเขาย่อมรู้ดีว่าคนที่จะมารับตำแหน่งต่อจากเขานั้นมีจิตใจอย่างไรรักชาติรักบ้านเมืองแค่ไหนพร้อมจะสู้ตายเป็นตายเพื่อป้องกันอธิปไตยของชาติสองขอพระราชทานยศเป็นพลเอกบุญสิน พาดกลางเป็นกรณีพิเศษที่ยึดคืนแผ่นดินไทยมาได้มากที่สุดในรอบสิบเจ็ดปีก็คือสิบเจ็ดปีที่ผ่านมานี้มีแต่บุญสินพลโทบุญสินที่เอาแผ่นดินไทยคืนมาให้ประเทศไทยได้ข้อสุดท้ายที่สำคัญมากคือขอให้เชิญมาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมซึ่งเป็นตำแหน่งที่ว่างอยู่ในภาวะการศึกสงครามเช่นนี้แม่ทัพย่อมรู้ดีว่า เมื่อสงครามยังอยู่ท่ามกลางการประจันหน้าและต่อสู้กันนั้นพลโทบุญสินย่อมทราบดีว่ารองแม่ทัพคนไหนเพราะเขารบรบกันมาตลอดเขาย่อมทราบดีคนไหนบ้างที่สามารถจะสืบเนื่องต่อเนื่องในเรื่องของสัญญาประชาคมหรือสัญญาสัจวาจาที่ให้กับแผ่นดินไทยให้กับธงชาติไทยว่าจะรักษาอธิปไตยไทยจนถึงที่สุดโดยไม่สนใจเรื่องอะไรทั้งสิ้นพลโทบุญสินต้องรู้อยู่แล้วถ้าอย่างนั้นแล้วนี่ก็ให้พลโทบุญสินเขาเลือกเอาก็แล้วกันแล้วอย่าไปรับการวิ่งเต้นเพราะว่าแม่ทัพภาคสองนั้นอำนาจมีล้นฟ้าในการสั่งให้เปิดด่านก็ได้ปิดด่านก็ได้แล้วก็ด่านที่อยู่ใกล้ชิดติดพรมแดนนั้นพื้นที่นั้นเป็นพื้นที่ที่มีผลประโยชน์ทุกเมื่อเชื่อวันคนที่อยากจะที่จะกลับไปเหมือนระบบเดิมก่อนที่พลโทบุญสินแม่ทัพกุ้งจะขึ้นมาเป็นแม่ทัพภาคสองนั้นก็ภาวนาหรือวิ่งเต้นให้คนที่ตัวเองนั้นสามารถที่จะวิ่งเต้นได้เหมือนเดิมขอให้เปิดด่านเจ้าของบ่อนต่างๆก็พยายามที่จะวิ่งเต้นถึงกับระดมเงินเป็นก้อนเพื่อมาจ่ายให้กับทางนักการเมืองเพื่อแต่งตั้งคนที่ตัวเองชอบให้ขึ้นมาคนแรกคือพลตรีวีรยุทธ์รักศิลป์รองแม่ทัพภาคสองเตรียมทหารรุ่นที่ยี่สิบหกเคยเป็นผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่หกผู้บัญชาการกองกำลังสุรนารีคนที่สองคือพลตรีนรทิพย์โพยนอกรองแม่ทัพภาคที่สองเตรียมทหารรุ่นที่ยี่สิบหกเคยดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่สามและคนสุดท้ายคนที่สามคือพลตรีณัฐศรีอินทร์รองแม่ทัพภาคที่สองเป็นเตรียมทหารรุ่นยี่สิบเจ็ดหลังแม่ทัพกุ้งหนึ่งปีเป็นที่กล่าวขวัญถึงในวงกว้างเพราะเป็นลูกชาวนาจังหวัดสุรินทร์สามารถพูดฟังภาษาเขมรได้เป็นอย่างดีเคยดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการทหารพรานปักธงชัยผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่หกและผู้บัญชาการกองกำลังสุรนารีซึ่งดูตามคุณสมบัติแล้วทุกคนก็มีสิทธิ์ที่จะขึ้นได้แต่คนที่รู้ดีที่สุดคือแม่ทัพกุ้งเพราะเป็นเพื่อนร่วมรุ่นรวมทั้งรุ่นน้องที่จะทำงานร่วมกันอย่างใกล้ชิดแต่อย่างที่ผมพูดไว้แล้วนะอาจารย์ประเทพก็ว่าไปแล้วฝ่ายการเมืองนะครับอย่าได้เปลี่ยนตัวแม่ทัพภาคที่สองคนใหม่ขอให้เป็นไปตามที่พลโทบุญสินพาดกลางเสนอเท่านั้นฝั่งเมื่ออาจารย์ปานเทพโพสต์เรื่องนี้ไปตอนเช้าเวลา เจ็ดโมงครึ่งของวันอังคารที่สิบสองสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดว่าเสนอให้แม่ทัพกุ้งนั้นขึ้นเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมอาจารย์ปานเทพโพสต์ไปยี่สิบสี่ชั่วโมงมีคนเข้ามาใน Facebook เข้ามาชมโพสต์นี้สิบกว่าล้านคนนอกจากนี้แล้วยังแสดงความเห็นมากกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน ความเห็นกดไลค์ไปเกือบ สองแสน ไลค์ทั้งหมดแสดงความเห็นที่เห็นด้วยผ่านไป สี่สิบแปด ชั่วโมงผู้เข้าชมเพิ่มขึ้นเป็น สิบหกล้านห้าแสน วิวมีคนไลค์คนแชร์ขึ้นมาเยอะมากพลโทบุญสินแม่ทัพกุ้ง สุขุมใจเย็นใจดีกับทุกคนเป็นคนอ่อนโยนแต่ไม่อ่อนแอแข็งแรงแต่ไม่แข็งกร้าวทำงานเพื่อปกป้องแผ่นดินปกป้องชาติบ้านเมืองด้วยความซื่อสัตย์สุจริตเหมาะที่สุดจะนั่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมที่ว่างอยู่ตอนนี้ในยามที่บ้านเมืองกำลังเจออาริราชศัตรูหากเรามีแม่ทัพที่อ่อนแอนอกจากเราจะแพ้แล้วเราจะสูญเสียแผ่นดินที่เราเคยหวงแหนมาตั้งแต่บรรพบุรุษยังไม่มีวันกลับเช่นปราสาทพระวิหารพื้นที่ สี่จุดหก ตารางกิโลเมตรในอดีตปัญหาคือว่าในการปรับเก้าอี้คณะรัฐมนตรีครั้งล่าสุดหลังมีพระราชโองการโปรดเกล้าแต่งตั้งวันที่หนึ่งกรกฎาคมที่ผ่านมาทราบใช่ไหมว่าเราไม่มีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมมานานแล้ววันนี้เกือบสองเดือนแล้วมีแต่รัฐมนตรีว่าช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมคือพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์ซึ่งถูกตั้งฉายาไปแล้วว่าเป็นเหมือนหมาที่นำราชสีห์วันนี้เหตุการณ์ต่างๆปรากฏออกมาว่ามันเป็นเช่นนั้นจริงแหละเอาล่ะมีเรื่องที่สำคัญมากซึ่งเป็นจุดสำคัญที่สุดคือแล้วเราทำไมต้องว่างเว้นตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเอาไว้เพราะอะไรทั้งที่ประเทศไทยมีสงครามรบพุ่งฐานถูกกับระเบิดขาขาดเกือบทุกวันฐานตายไป สิบห้าสิบหก คนประชาชนสังเวยชีวิตไปแล้วเกือบ ยี่สิบ คนได้รับบาดเจ็บหลายร้อยคนโรงพยาบาลโรงเรียนปั๊มน้ำมันร้านสะดวกซื้อบ้านพักอาศัยประชาชนศูนย์พัฒนาชายแดนถนนหนทางพังไปแล้วกี่แห่งเสียหายไปแล้วหลายพันล้านแต่ทำไมเราถึงไม่มีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมคำตอบท่านผู้ชมครับให้รอก่อนรออะไรรอดีลเมื่อนายภูมิธรรมถูกโยกย้ายจากกลาโหมไปมหาดไทยทำให้เก้าอี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมว่างเปล่าความเป็นจริงแล้วท่านผู้ชมครับเก้าอี้นี้มีคนจองไว้เรียบร้อยแล้วแล้วใครล่ะที่จองก็ตำแหน่งสำคัญที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมตัวนี้อยู่หลายคนคงทราบแล้วแต่หลายคนยังไม่ทราบผมจะบอกให้รู้คนคนนี้ชื่อพลเอกเฉลิมพลศรีสวัสดิ์ฉายาว่าบิ๊กแก้วอดีตผู้บัญชาการทหารสูงสุดอดีตสวตามบทเฉพาะการห้าปีแรกของรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เป็นเตรียมทหารรุ่น ยี่สิบหก สนิทสนมกับพลเอกอภิรัชต์คงสมพงษ์อดีตผู้บัญชาการทหารบกเตรียมทหารรุ่นที่ ยี่สิบ ซึ่งเป็นรุ่นพี่อีกทั้งพลเอกเฉลิมพลยังคงเป็นนายทหารคนเดียวที่ร่วมคณะกับพลเอกอภิรัชต์ไปดีลลังกาวีกับนายทักษิณชินวัตรเจรจาทักษิณอดีตนายกรัฐมนตรีที่หลบหนีคดีกลับมายังประเทศไทยในช่วงการเลือกตั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก พลเอกเฉลิมพลกับพลเอกอภิรัชต์ไปที่ลังกาวีเจรจากับทักษิณชินวัตรแต่สาเหตุที่พลเอกเฉลิมพลไม่สามารถนั่งเก้าอี้รัฐมนตรีกลาโหมได้ทันทีก็เพราะติดปัญหาว่าท่านเคยดำรงตำแหน่งสมาชิกวุฒิสภาและพ้นจากตำแหน่งไม่ถึงสองปีก็เลยต้องรอจนกระทั่งถึงสามสิบกันยายนนี้แหละเดือนหน้าถึงจะปลดล็อกรับตำแหน่งรัฐมนตรีได้ถึงบอกว่ามีการจองเอาไว้เรียบร้อยนี่คือเหตุผลที่แท้จริงทำไมประเทศไทยถึงไม่มีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมมาถึงสองเดือนและจะไม่มีต่อไปอีกถึงปลายเดือนหน้าวันที่สามสิบกันยายนเพราะต้องรอคนคนเดียวรอดีลลับระหว่างทักษิณกับทหารบางคนเท่านั้นเองท่านผู้ชมครับผมไม่ได้มโนนะครับนี่คือความจริงที่มีหนึ่งเดียว